สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันนะครับ วันนี้เรามีเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งมาจากสำนักงานศาลยุติธรรม เป็นหนังสือเวียนด่วนที่สุดเลย ที่สย107ว952 ลงวันที่ 22 ตุลาคม 2563 หัวข้อก็คือคำแนะนำเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติต่อผู้เสียหายในคดีอาญาพ.ศ. 2563 วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันมีอะไรสำคัญบ้าง แล้วก็มีเป้าหมายเพื่ออะไรในกระบวนการยุติธรรมของเรา เอาละครับ เรามาเริ่มแกะดูเนื้อหากันเลยดีกว่า เอกสารนี้เหมือนเป็นคู่มือให้ศาลเลยนะ ว่าควรจะปฏิบัติต่อคนที่ตกเป็นเหยื่อในคดีอาญายังไง ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องระเบียบวิธีปฏิบัติ หรือว่าเทคนิคอะไรนะคะ แต่มันเป็นการส่งสัญญาณถึงการยกระดับการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายเลยก็ว่าได้ ให้มันสอดคล้องกับหลักในรัฐธรรมนูญ แล้วก็มาตรฐานสากลมากขึ้น คือมองผู้เสียหายในฐานะมนุษย์คนหนึ่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่เป็นพยาน หรือส่วนประกอบในคดีเท่านั้น
อืฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ งั้นเราลองมาดูกันที่ประเด็นแรกเลย ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยคือเรื่องการให้ความสำคัญกับตัวผู้เสียหายมากขึ้น ทั้งในแง่ความรู้สึก สวัสดิภาพ ตรงนี้เอกสารเน้นเรื่องอะไรบ้างครับ
มีหลายข้อเลยค่ะที่สะท้อนเรื่องนี้ อย่างข้อ 4 เนี่ยชัดเจนมาก บอกว่าศาลต้องคำนึงถึงความปลอดภัย สวัสดิภาพ ศักดิ์ศรี ความเป็นอยู่ แล้วก็ผลกระทบทางจิตใจของผู้เสียหายตลอดกระบวนการเลย
อ๋อ ครับครับ การคำนึงถึงผลกระทบทางจิตใจนี้น่าสนใจนะ เหมือนกับยอมรับว่าการมาศาลนี่มันก็สร้างความเครียดได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่เลย แล้วมันก็เชื่อมไปข้อ 5 ด้วย ที่บอกว่าผู้พิพากษาเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็น หรือความกังวลของผู้เสียหาย คือต้องฟังด้วยความเมตตา เข้าอกเข้าใจ ใช้ภาษาที่เป็นกลางๆ ไม่ชี้นำหรือแบบว่าตัดสินเขาไปก่อน
อืการรับฟังด้วยความเข้าอกเข้าใจนี่ ฟังดูเหมือนง่ายแต่จริงๆ คงทำยากเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในระบบที่ต้องรักษาความเป็นกลางมากๆ
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก ความเป็นกลางเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องไร้ความรู้สึกนะคะ แต่มันคือการไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การที่เราแสดงความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy ต่อความทุกข์ของผู้เสียหายเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ความเป็นกลางเสียไปเลย แต่กลับจะช่วยสร้างความไว้วางใจให้ผู้เสียหายมากกว่าทำให้เขากล้าให้ข้อมูลอย่างเต็มที่ ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อการหาความจริงในคดีด้วยซ้ำไป
ครับครับ น่าสนใจมาก คือเหมือนกับว่าแนวทางนี้กำลังจะเปลี่ยนบทบาทศาลจากเดิมที่เป็นแค่ ผู้วินิจฉัย มาเป็นการดูแลสวัสดิภาพทางใจมากขึ้นด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการมองแบบองค์รวมมากขึ้น
แล้วเรื่องความปลอดภัยทางกายภาพล่ะครับ มีพูดถึงไหมครับ เพราะว่าบางคดีผู้เสียหายอาจจะถูกข่มขู่คุกคามได้เหมือนกัน
มีค่ะ อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ เลย ข้อ 6 เนี่ยให้อำนาจศาลค่อนข้างชัดเจนว่า ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยว่าผู้เสียหายอาจจะถูกคุกคาม หรือตกอยู่ในอันตรายศาลสามารถสั่งมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยได้เลยนะคะ อาจจะอ้างอิงพรบคุ้มครองพยาน หรือสั่งให้เจ้าหน้าที่ศาลประสานงานกับตำรวจ หรือหน่วยงานอื่นมาช่วยดูแลก็ได้
โห อันนี้คือศาลมีบทบาทเชิงรุกได้เลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่รอให้เกิดเรื่องก่อน
ใช่ค่ะ ตามแนวทางนี้คือทำได้เลย ถ้าศาลเห็นว่ามีความเสี่ยงนะ มันสะท้อนความเข้าใจว่าความปลอดภัยนี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลย ถ้าผู้เสียหายรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ย เขาอาจจะไม่กล้ามาศาลไม่กล้าให้การหรือให้การได้ไม่เต็มที่ไงคะ
ครับ ครับ เข้าใจเลยครับ
ซึ่งมันก็จะกระทบต่อความยุติธรรมโดยรวมไปเลย การดูแลความปลอดภัยของผู้เสียหายเนี่ยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของการอำนวยความยุติธรรมเหมือนกัน
อือหือ ดูเหมือนว่าทั้งเรื่องการรับฟังอย่างเข้าใจ การดูแลจิตใจ แล้วก็ความปลอดภัยทางกายภาพเนี่ย มันรวมกันเป็นการพยายามปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้เสียหายในระหว่างกระบวนการยุติธรรมเลยนะครับ แล้วพอถึงขั้นตอนในห้องพิจารณาจริงๆล่ะครับ มีอะไรที่ช่วยลดแรงกดดันให้ผู้เสียหายได้บ้างครับ
มีค่ะ มีแนวปฏิบัติที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นในส่วนนี้ โดยเฉพาะในข้อ 8 ที่แนะนำว่าในคดีที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ เช่น คดีเพศ ความรุนแรงในครอบครัวหรือคดีเด็กเนี่ยศาลควรพิจารณาเป็นรับ อันนี้ก็เพื่อป้องกันผลกระทบต่อชื่อเสียงความเป็นส่วนตัว ซึ่งจริง ๆ ก็เป็นมาตรฐานที่ทำกันอยู่แล้ว แต่คำแนะนำนี้ก็มาย้ำอีกที
ครับ แล้ววิธีการให้การล่ะครับ มีทางเลือกอื่นนอกจากการต้องไปเจอหน้าจำเลยตรงๆไหมครับ
มีค่ะ ข้อ 8 ก็แนะนำต่ออีกว่าศาลอาจจะจัดให้มีการสืบพยานผู้เสียหายผ่านระบบ video conference ก็ได้ หรืออาจจะจัดห้องให้ผู้เสียหายเบิกความโดยแยกออกจากจำเลยไปเลย
อ๋อ อันนี้ดีเลย
ค่ะ อันนี้สำคัญมากในการลดความกลัว ความอึดอัดหรือแรงกดดันจากการต้องเผชิญหน้ากับคนที่อาจจะทำร้ายเขามา
ครับ ทำให้เขาให้การได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องการซักถามจากทนายความล่ะครับ ที่บางทีเราเห็นในหนังในละคร อาจจะดุเดือด หรือพยายามแบบว่าทำลายความน่าเชื่อถือของผู้เสียหาย มีการควบคุมตรงนี้ไหมครับ
มีการควบคุมค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากเหมือนกัน ข้อ 9 เนี่ยกำชับเลย ให้ศาลดูแลกระบวนพิจารณาอย่างใกล้ชิด ไม่ให้คู่ความหรือทนายถามคำถามผู้เสียหายในลักษณะที่เป็นการคุกคาม หมิ่นประมาท หรือกล่าวหาลอยๆ ล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัว เกินจำเป็น หรือกระทบกระเทือนจิตใจเกินสมควรแก่เหตุอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม การหาจุดสมดุลตรงนี้คงท้าทายมากนะครับ เพราะว่าฝ่ายจำเลยเองเขาก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีเต็มที่เหมือนกัน ซึ่งก็รวมถึงการซักค้านพยานฝ่ายตรงข้ามด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือความท้าทายหลักเลยศาลต้องสร้างสมดุลระหว่างการคุ้มครองผู้เสียหายไม่ให้ถูกทำร้ายซ้ำจากการซักถาม กับการรักษาไว้ซึ่งสิทธิในการต่อสู้คดีของจำเลยตามหลักยุติธรรมคำแนะนำนี้เขาไม่ได้ห้ามซักค้านนะคะ แต่เป็นการควบคุมวิธีแล้วก็เนื้อหาของคำถามมากกว่า ให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสม ไม่ละเมิดศักดิ์ศรีหรือไปซ้ำเติมบาดแผลทางใจของผู้เสียหายโดยไม่จำเป็น
ครับผม
คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นคือ แล้วเส้นแบ่งที่เหมาะสมมันอยู่ตรงไหน แล้วศาลจะใช้อำนาจควบคุมนี้ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นธรรม ในทางปฏิบัติจริง ๆ
น่าคิดมากครับ แสดงว่าศาลต้องใช้ดุลยพินิจอย่าง ระมัดระวังมากในแต่ละสถานการณ์เลยนะครับ ทีนี้เราเห็นแล้วว่ามีการพยายามปกป้องผู้เสียหายระหว่างพิจารณาคดี แล้วถ้ามองไปที่ผลลัพธ์ของคดีล่ะครับ เรื่องการเยียวยาความเสียหาย เอกสารนี้ให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
ให้ความสำคัญมากเลยค่ะ มีหลายข้อเลยที่พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ข้อ 10 ไปจนถึงข้อ 15 เลย มันสะท้อนแนวคิดที่ว่าความยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้จบแค่การลงโทษคนผิดนะ แต่ต้องรวมถึงการฟื้นฟูเยียวยาคนที่ได้รับความเสียหายด้วย
ครับ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจในส่วนนี้
ก็เริ่มตั้งแต่ข้อ 10 เลยค่ะ ที่บอกว่าศาลต้องแจ้งสิทธิให้ผู้เสียหายทราบอย่างชัดเจนเลยนะ ว่าเขามีสิทธิได้รับค่าทดแทน ค่าเสียหายหรือความช่วยเหลืออื่น ๆ ตามกฎหมาย แล้วก็ควรแนะนำช่องทางในการเข้าถึงสิทธินั้นด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นการให้ข้อมูลเชิงรุกเลย ไม่ใช่ปล่อยให้ผู้เสียหายไปหาทางเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปในข้อ 11 ก็ส่งเสริมให้ศาลนำกระบวนการไกล่เกลี่ยมาใช้ เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับการชดใช้ค่าเสียหายที่เหมาะสมรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรม
การไกล่เกลี่ยในคดีอาญาเหรอครับ
ใช่ค่ะ การไกล่เกลี่ยอาจจะช่วยให้เกิดการยอมรับผิด การขอโทษ หรือการตกลงเรื่องค่าเสียหายที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ ซึ่งบางทีมันอาจจะให้ผลดีกว่าการรอคำพิพากษา ที่อาจจะนานแล้วก็ผลลัพธ์ก็ไม่แน่นอนด้วย
มันช่วยให้ผู้เสียหายมีบทบาทในการหาทางออกมากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ กระบวนการไกล่เกลี่ยที่ดีเนี่ยควรจะให้พื้นที่ผู้เสียหาย ได้แสดงความรู้สึก บอกเล่าผลกระทบ แล้วก็มีส่วนร่วมในการกำหนดเงื่อนไขการเยียวยาด้วย มันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์หรือ restorative justice นะคะ
อ๋อ ครับครับ
ที่เขาให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูความสัมพันธ์ แก้ไขผลกระทบที่เกิดจากอาชญากรรม มากกว่าจะเน้นแค่การลงโทษอย่างเดียว
แล้วถ้าสมมติว่าไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ หรือในขั้นตอนการตัดสินคดีจริง ๆ ความเห็นของผู้เสียหายมีน้ำหนักแค่ไหนครับ
มีน้ำหนักมากขึ้นตามคำแนะนำนี้เลยค่ะ ข้อ 12 นี่ระบุชัดเลย ว่าให้นำความเห็นของผู้เสียหาย แล้วก็ผลกระทบที่เขาได้รับ หรือ Victim Impact Statement เนี่ยมาประกอบการพิจารณาพิพากษาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ศาลจะใช้ดุลยพินิจรอการลงโทษจำเลยเนี่ยศาลต้องฟังความเห็นของผู้เสียหายก่อนตัดสินใจ
โอ้โห อันนี้เป็นการให้ความสำคัญกับเสียงของผู้เสียหายอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะ ในขั้นตอนตัดสินคดี
ใช่ค่ะ ซึ่งต่างจากเดิมที่อาจจะเน้นที่พยานหลักฐานข้อกฎหมายเป็นหลักมากกว่า
หมายถึงว่าความรู้สึกของผู้เสียหายเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้น หรือความรู้สึกต่อการที่จำเลยอาจจะไม่ต้องติดคุกเนี่ยจะถูกนำมาพิจารณาด้วย
ใช่ค่ะ ต้องนำมาพิจารณาประกอบ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าศาลต้องตัดสินตามใจผู้เสียหายทุกอย่างนะคะ แต่ต้องรับฟังแล้วก็ให้เหตุผลในการตัดสินใจ โดยคำนึงถึงความเห็นนั้นด้วย
ครับผม
นอกจากนั้นข้อ 14 ยังพูดถึงกรณีที่ศาลอาจจะรอการกำหนดโทษ หรือรอการลงโทษ แล้วกำหนดเงื่อนไขให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ศาลก็ต้องคำนึงถึงความเสียหายจริง ๆ กำหนดจำนวนเงินที่เหมาะสมกับความสามารถของจำเลยด้วย แล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขอื่น เพื่อคุ้มครองผู้เสียหายเพิ่มเติม เช่น ห้ามเข้าใกล้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ แล้วถ้าศาลสั่งให้ชดใช้แล้ว แต่จำเลยไม่จ่ายล่ะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ คำแนะนำนี้ก็พยายามจะแก้ปัญหานี้เหมือนกันในข้อ 15 โดยกำหนดให้ศาลมีบทบาทในการให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายในการบังคับคดีตามคำพิพากษาในส่วนแพ่ง ก็คือค่าสินไหมทดแทนนั่นแหละค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้เสียหายจะได้รับเงินจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำพิพากษาบนกระดาษ
โอ้โห นี่มันครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นกระบวนการไปจนถึงการทำให้การเยียวยามันเกิดขึ้นจริง สรุปแล้วกลุ่มมาตรการเรื่องการเยียวยานี่ ถือเป็นการขยับไปสู่แนวคิดความยุติธรรมที่เน้นการฟื้นฟูมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ มันคือการพยายามทำให้ความยุติธรรมมีความหมายที่กว้างขึ้นสำหรับผู้เสียหาย ไม่ใช่แค่การเห็นคนผิดถูกลงโทษ แต่รวมถึงการได้รับการยอมรับความเจ็บปวด การได้รับการชดเชยความเสียหาย แล้วก็การรู้สึกว่าเสียงของตัวเองมีความหมายในกระบวนการด้วยค่ะ
พอฟังภาพรวมทั้งหมดแล้ว รู้สึกว่าเป็นแนวทางที่มีความมุ่งมั่นจะเปลี่ยนแปลงจริง ๆ นะครับ เอกสารนี้มีผลบังคับใช้ครอบคลุมแค่ไหนแล้วใครเป็นผู้รับรองครับ
เอกสารนี้เป็นหนังสือเวียนด่วนที่สุดนะคะ ลงนามโดยท่านเมธินีชโลธร ซึ่งตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกา ตุลาคม 2563 การที่ออกมาในรูปแบบนี้ แล้วก็ลงนามโดยประมุขฝ่ายตุลาการเนี่ย ก็แสดงถึงความสำคัญสูงสุด แล้วก็ความตั้งใจจริง ที่จะให้ผู้พิพากษา แล้วก็ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมทั่วประเทศรับทราบ แล้วก็นำไปถือปฏิบัติอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆ
ครับ
การมีลายเซ็นจากท่านประธานศาลฎีกา เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากว่านี่คือทิศทางที่องค์กรตุลาการต้องการจะเดินไป
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการให้น้ำหนัก แล้วก็ความชอบธรรมกับแนวทางปฏิบัตินี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ความท้าทายที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเอกสารหรอก มันอยู่ที่การนำไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงในศาลทั่วประเทศมากกว่า
นั่นสิครับ มีแนวทางที่ดีแล้ว แต่การจะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีทำงานที่คุ้นเคยกันมานานคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ใช่ค่ะ มันต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในเจตนารมณ์ของคำแนะนำนี้อย่างลึกซึ้งเลยนะคะ ต้องมีการฝึกอบรมบุคลากรอย่างต่อเนื่อง การปรับเปลี่ยนทัศนคติของผู้ปฏิบัติงานทุกคน ตั้งแต่ผู้พิพากษา อัยการ ทนายความ ไปจนถึงเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์เลย แล้วก็อาจจะต้องมีการจัดสรรทรัพยากรเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนมาตรการต่างๆ ด้วย เช่น ห้องสืบพยานที่เป็นมิตร หรือระบบคุ้มครองความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ
เอาละครับ ถ้าจะให้สรุปสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ย คำแนะนำฉบับนี้ของสำนักงานศาลยุติธรรม ก็เปรียบเหมือนกับแผนที่นำทางสำคัญเลยนะครับ ที่พยายามจะปรับเข็มทิศของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ให้หันมาใส่ใจแล้วก็ปกป้อง มนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังสถานะผู้เสียหายมากขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งในแง่ของความรู้สึก ความปลอดภัย ศักดิ์ศรี แล้วก็การได้รับการเยียวยาที่เป็นรูปธรรมด้วย
เป็นการสรุปที่ดีมากค่ะ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift เลยก็ว่าได้ จากระบบที่อาจจะเน้นการลงโทษผู้กระทำผิดเป็นหลัก มาสู่ระบบที่พยายามสร้างสมดุลระหว่างการลงโทษกับการเยียวยา โดยให้ความสำคัญกับประสบการณ์ แล้วก็ความต้องการของผู้เสียหายมากขึ้น แต่ก้าวต่อไปที่สำคัญมากๆ ก็คือ การแปลงเจตนารมณ์ที่ดีอันนี้ ให้เป็นการปฏิบัติที่สม่ำเสมอ แล้วก็มีประสิทธิภาพในทุกๆ คดี ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยค่ะ ในกระบวนการยุติธรรม
ครับผม และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อนะครับว่า แนวทางเหล่านี้จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริง ในประสบการณ์ของผู้ที่ต้องก้าวเข้าสู่ระบบยุติธรรมในฐานะผู้เสียหายได้มากน้อยแค่ไหน แล้วนอกเหนือจากสิ่งที่ศาลจะทำแล้วเนี่ย สังคมโดยรวมอย่างพวกเราจะสามารถมีบทบาทในการสนับสนุน หรือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการฟื้นฟูเยียวยาผู้เสียหายเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าจะนำไปคิดต่อกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามการพูดคุยของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ